สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานรถเจ้า Vespa Lx 125 กัน มีอะไรกันบ้าง ไปดูครับ ตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับกุญแจ 2 ดอกนะครับผม กุญแจตัวรถจะเป็นกุญแจแบบ immobilizer นะครับผม เป็นกุญแจที่ฝังชิปนะครับ เป็นกุญแจป้องกัน การขโมยนะครับผม ในส่วนของหน้าจอนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไฟที่กระพริบอยู่จะเป็นไฟ immobilizer นะครับผมจะกระพริบอยู่ประมาณ 48 ชั่วโมง หลังจากที่ใช้งานแล้วนะครับ ถ้าหลังจาก 48 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ใช้งานรถเลยนะครับ ตัวไฟจะดับลงนะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์การใช้งานนะครับผม หน้าจอนะครับจะแสดงสถานะดังนี้นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จอ LCD นะครับผมจะมีวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมระยะทางรวมในการขับขี่นะครับ ระยะทางรวมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดปุ่มโหมดนะครับ เปลี่ยนเป็น trip A หรือว่า trip B นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเวลานะครับผมเวลาสามารถตั้งได้นะครับ โดยการกดปุ่มโหมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เมนูนะครับต้องเป็นเมนูระยะทางรวมเท่านั้นนะครับ กดค้างเพื่อตั้งนาฬิกานะครับผม แต่ในส่วนนี้ทางช่างนะครับทาง service เนี่ยจะตั้งเวลาไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม เวลาจะเพี้ยนก็ต่อเมื่อสับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมสถานะ ตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยนะครับผมสถานะด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นสถานะน้ำมันเครื่องนะครับผม ตัวนี้จะดับลงก็ต่อเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วแล้วตัวสีแดงตัวนี้ไม่ดับลง แสดงว่าเครื่องยนต์อาจจะมีปัญหา สามารถเอาเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ ปุ่มต่างๆของตัวรถนะครับผมตัวรถจะมีปุ่มสตาร์ทให้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการสตาร์ทก็คือกำเบรกหน้าหรือเบรกหลังนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มโหมดนะครับผมสับเปลี่ยนในเรื่องของตัวฟังก์ชันหน้าจอนะครับ เป็นระยะทางรวมตั้งนาฬิกา หรือแม้กระทั่ง reset trip นะครับผมก็คือปุ่มเดียวกันเลยนะครับ ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียว ถัดมาด้านซ้ายนะครับผม จะมีปุ่ม เปลี่ยนไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็มีปุ่มไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มแตรนะครับ ต่อมานะครับเป็นการเปิดเก๊ะนะครับผมเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่เบ้าเลยนะครับผมตัวเก๊ะจะทำการเปิดออกนะครับ ในส่วนของเก๊ะนะครับผมก็จะมีในเรื่องของช่องวางโทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่เอกสารได้นิดหน่อยนะครับ รวมไปถึงช่อง USB นะครับ ช่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับจะไว้จ่ายไฟชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จ power bank ของลูกค้านะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นการเปิดเบาะนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการเปิดเบาะนะครับผมเสียบกุญแจนะครับที่ข้างเบาะนะครับ บิดซ้ายนะครับผมแล้วก็ยกเบาะขึ้นได้เลยนะครับ ใต้เบาะก็จะมีในเรื่องของตัว U-box นะครับเก็บเอกสารเก็บของหรือว่าใส่หมวกกันน็อกก็ได้นะครับรวมไปถึงนี่เลยนะครับถุงเครื่องมือนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมตัวรถนะครับผมจะเติมน้ำมันเป็น 95 นะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม ถังน้ำมันนะครับความจุอยู่ที่ 7 ลิตรนะครับผม ต่อมานะครับเป็นการเติมลมยางนะครับผมลมยางนะครับหน้าเราจะเติม 24 นะครับหลังเราจะเติม 29 นะครับแต่ถ้ามี คนซ้อนหรือว่ามีสัมภาระติดปี๊บติดกระเป๋านะครับก็เติมหลังแข็งขึ้นมาเป็น 32 ก็ได้นะครับก็จะเป็น 24 32 นะครับแล้วก็ในส่วนของการเข้าเช็คระยะนะครับละ1,000 โลแรกนะครับต่อไปก็เช็คระยะทุกๆ 5,000 กิโลนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ รับประกันคุณภาพของเครื่องยนต์ด้วยนะครับเครื่องยนต์จะรับประกัน 3 ปีนะครับหรือ 30,000 กิโลเมตรนะครับผม จบไปแล้วนะครับกับการอธิบายการใช้งานรถเบื้องต้นกับเจ้า LX 125 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อกลับมาได้ทางศูนย์หรือว่าทางเพจนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ